บายดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ที่ตลาดสกลนครครับเขาเอ่นว่าตลาดบ้านธาตุแม่นว่าครับนี่ครับ
บอบอบอตลาดบายพาส
เฮ้ยตลาดอีหยังนี่ ตลาดบายพาส
ครับ
นี่มาตลาดบายพาสมาเงือดใจหลายพี่น้องเอ้ยมาไกลลูกหัวใจนี่ครับมาดูดีๆนี่เพิ่นไม่ได้ย่างธรรมดาเนี่ยเป็นไก่ย่างแบบหัวใจนะครับนี่ครับ
อืม
เป็นไก่ย่างหัวใจครับ มือหนึงย่างจักโตครับจักโตครับมือหนึงครับ
สามสิบครับ
สามสิบเนาะครับ ฝนสิตกน้ำสิฮ้องฟ้าสิฮ้องก็สามสิบคือเก่าเนาะ
ครับ
ครับโอ้ช่วงไหนขายดีวันเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดาครับ
ครับ เสาร์อาทิตย์นี่แหละครับ
โอ้เสาร์อาทิตย์ขายดี
เสาร์อาทิตย์ที่เพิ่มหลายค่ะเสาร์อาทิตย์ที่เป็น
เสาร์อาทิตย์นะเพิ่มขึ้นเนาะ
วันละห้าสิบตัวค่ะ
โอ้วันละห้าสิบตัวครับเบิ้งเนี่ยครับพี่น้องครับเบิ้งเนี่ย
ค่ะ ปีกไก่ด้วยปีกไก่ก็วันละยี่สิบโล
อ่าปีกไก่ก็สวยครับ ปีกไก่นี่ไม้ละอะไรครับเนี่ย
ไม้ละห้าสิบจ้ะ
ไม้ละห้าสิบนะครับปีกไก่ โอ้เนี่ยครับ เป็นไทยคนในเมืองนี่บ่ครับ
คนสกลนี่ละค่ะ
สกลนครระเบือนี่นะครับเนี่ย
ค่ะ
เอฟ ซี ก็จะสงสัยว่า ผมคือเว้าหลายภาษาแท้นะ
อ๋อ
ผู้ไทยก็เว้าผู้ลาวก็เว้า
สักหน่อยนะพี่
ไทยก็เว้าฝรั่งก็เว้าเขมรก็เว้า
ตอนนี้
ครับตอนนี้ก็ เอฟ ซี มาต่อแถวแล้วครับ นี่ครับตลาด บายพาสครับ
ได้
โอ้ เนี่ยเพิ่งเริ่มนะครับเวลาตอนนี้ครับ ถ้าสี่ห้าโมงแรงก็จะคึกคักมากกว่านี้นะครับ วันนี้ก็มาแหกหมานนะครับแหกหมานครับ ปิ้งไก่นะครับซื้อกับเขาวงครับเนี่ย
อ๋อเมืองเขาวงเขาเนาะ
ปิ้งไก่เมื่อเขาวงครับ
เขาวงภาษาผู้ไทย
ซื้อเมื่อเขาวงมาจากนครพนม
มาจากนครพนม
มาจากนครพนม
มาเที่ยวป่ะพี่ แต่เอ้ยการท่องเที่ยวในประเทศไทยได้นี่
นี่แหละครับ <laughs> นี่แหละครับไก่ย่างพี่น้อง
โปรโมทเข้าไป
ไก่ย่างนะครับไม่ได้วิ่งนะครับไก่ย่างครับ
อยู่ตลาดบายพาสค่ะ
ไก่ย่าง ตลาดบายพาสสกลนครเดินเข้ามาตรงมาเลยอยู่ทางส้นๆหรือว่าอยู่ทางหลังๆนะครับ
ข้างหลังค่ะโซนกับข้าว
มีร้านเดียวนะครับ ร้านเดียวในตลาดไม่ซ้ำใครครับร้านนี้
ค่ะ นี่หมักเองทำเองค่ะ
หมักเองนะครับขนาดปีกไก่ยังใส่งานะครับนี่ นะครับปีกไก่นะครับเนี่ยไม่ใช่ช้างนะนี่ที่มีงาเนี่ยครับนี่ นี่ครับ ขายตั้งแต่ประมาณ บ่ายสองบ่ายโมงป่ะครับ
บ่ายโมง
ครับผม
บ่ายโมงก็เริ่มขายแล้วนะครับ เนี่ย ผมจองไปแล้วสองตัวนะครับ
พี่สับไหมให้หรือไม่สับ
ไม่สับก็ได้ครับเอาเป็นไม้แบบนี้แหละครับนี่เท่ อืม โอ้ สองตัวครับวันนี้ นี่มาอุดหนุน
แล้วเรียบร้อย
เสียไก่ย่างนะครับ อ้ายยังเอาครับเนี่ยครับ ซื้อร้านอย่าง
คือตะครับ
ฮะ
ตะครับ
ไอตะนะครับไอตะนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามช่องโตโต้สโนแยมนะครับ ดูเลยครับไก่ย่างครับ วันนี้ได้สองคลิปละคลิปปูนากับคลิปไก่ย่างครับ เดินเข้ามาก็ขอถ่ายปูนาครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับ เป็นจะแซ่บเลยครับนี่ครับโอ้โห ครับ ครับเนี่ยเพิ่นส่งมอบครับส่งมอบ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สุดยอดยกโป้เลยครับโอ้โหร้านพิตะนะครับไก่ย่าง
ครับผม
ครับตลาดบายพาสสกลนคร
ครับ
ขอบคุณครับอยู่ดีมีแหงครับสวัสดีครับครับ
ครับผมครับ